วันนี้พี่ก็จะมาทำภารกิจออกตามล่า ห้าสิบ คิว ซีซั่นสาม โดยตัวที่พี่จะใช้ในวันนี้ก็คือ ปรมาจารย์แห่งการต่อสู้ Suiryu เรามาดูกันว่าใน ห้าสิบ คิวนี้พี่จะได้ emote อะไรบ้าง ก่อนไปดูอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของพี่ลายด้วย มาผมอันดับแรกเราก็มารับ emote ที่เราดองไว้หนึ่งอันก่อนเลยแล้วกันใครกดติดตามพี่ครับผมเออใครยังไม่ได้กดเนี่ยกดติดตามพี่ด้วยแล้วกันนะครับผมปาบก็ให้โอ้โห emote อะไรครับเนี่ย ปิ้งอ๋อนึกออกแล้ว <laughs> ใครมี emote นี้ก็ลองคอมเมนต์บอกพี่ไลท์เข้ามาหน่อยนะครับผมมาสำหรับวิดีโอนี้พี่ก็ขอคนละหนึ่งไลค์แล้วกันนะครับผมถ้าใครยังไม่ได้กดไลค์ให้พี่เนี่ยนะรับรองว่าเจอกับตัวของพี่ยักษ์เข้าที่หน้าแน่มาเริ่มกันเลยครับผมมาโอ้โหมามาถึงก็โดนเปิดเลยเอออุ้ยแหลกดอสวนเอ็มาหนึ่งสองงัดด้วย skill สี่ครับผมขึ้นมาชมวิวหน่อยไหมล่ะน้องเออเอางัดหนึ่งไม่โดนนะผมจังหวะนี้เอาแหลกดอไปครับผมอืมเนี่ยยำสามไม่โดนจะหนีไปไหน จะหนีไปไหนเอมาหนึ่งสองสามย่ำกาหมอมปิดฉากด้วย skill สองแบบหล่อเท่โอ้โหถ้า finisher นี่มันตึงจัดเลยนะครับมาผมไปกันต่อจังหวะนี้เอาเลือดโลโลเอา โอ้โหโดนดึงไปลาดเฉยมาอืมลาดทำไมเมื่อกี้ลาดทำไม นี่ไงฮะใครสั่งใครสอนใครสั่งใครสอนเอ้าโดนพายุดักหน้าครับผมอย่างนี้ นะมาดิครับ ต้องเอาให้ได้ครับผมไอตัวนี้มันลาดเรามันลาดแบบตึงๆเลยอ่ะเอื้อ อ่าอะไรอะไรบอกให้หยุดเหรอหืมหืมมันบอกให้พี่หยุดแต่มันไม่หยุดนี่นะ เอาก็มาดิแดดใส่พี่ทำไม เมื่อกี้รัดใครครับน้องขึ้นมาชมวิวหน่อยไหมไอ้มันหนึ่งสองสามย่ำกามอม skill สองเตะกันคองัดขึ้นมาหนึ่งสองแล้วก็ย่ำกระหม่อม follow skill สองแล้วก็ย่ำกระหม่อม skill สามโอ้โห นี่มันย่ำกระหม่อมเยอะจังเลยมันบอกกูสแปม <laughs> กูจะร้องไห้ไอ้สัส นี่ไงเรียบร้อยสแปมมาเลยล่ะ ไปกันต่อครับผมจังหวะนี้ มาดิเฮ้ยเฮ้ยคนใหม่วะ งัด skill หนึ่งครับผมจังหวะนี้ กด skill สี่ตามมาครับผมงัดขึ้นมาชมวิวข้างบนแล้วก็ทุบลงพื้นแล้วก็ย่ำกระหม่อม skill สามต่อเอายังไม่แตกว่ะ นี่ไง ห้าต่อยขัดได้ครับผมเรียบร้อยได้อีกหนึ่งตัวนะครับผมจังหวะนี้ มา เจ็ด kill ไปที่เรียบร้อยครับผม เตะต่อกันคองัดหน้าเข้าให้เอมาหนึ่งสองสามอืมย่ำอืมยังไม่โดนอู้โดน skill สามงัดขึ้นมาครับผมพ่อหนุ่มคนนี้เหมือนจะโกรธแค้นเรานะ <laughs> มันเหมือนจะโกรธแค้นเรานะเมื่อกี้มันมาหาพี่อีกแล้วอืมย่ำสามต่องัด skill สี่กระชากคอเสื้อขึ้นมาชมวิวแล้วก็ทุบลงพื้นแตกไปอีกหนึ่งครับผม เหมือนจะยังไม่ไม่หนีนะ <laughs> หนุ่มคนนี้มันตั้งใจมากเลยแหละมันจะเอาพี่ให้ได้นี่ไง finisher skill สองแบบหล่อเท่ไปเลยครับผมมีอีกก็เปล่า อ่ะคนหนุ่มคนนี้อยากได้มากหรอพี่จะจัดให้เอมาหนึ่งสองสามย่ำงามอม เตะกันเอ้ยเตะไม่โดนอย่าอย่าห้าวมะพร้าวแพงนี่อย่ายำกระหม่อมได้ครับผมจับ skill สามเอมาหนึ่งสองสาม finisher นี่ไงโคตรเท่ครับผมสิบ kill ไปต่อนี่ไงทำอะไรกันขอพี่แจมด้วยคน โอ้โดนเคาน์เตอร์สวน โอ้ อ่าไม่เป็นไรครับผมมีแหลกดอเอ็มหนึ่งสองสามย่ำกระหม่อม เตะ skill สองงัดขึ้นมาหนึ่งสองสามในย่ำลงอีกที follow skill สองตามปรับด้วย skill สามต่ออุ้ยนี่ไงเอาแตกเลย อ่า อืมพ่อหนุ่มคนนี้เหมือนจะตึงนะเนี่ยเฮ้ย อะไรอะไร Suiryu มันมีได้คนเดียวฮะงัด skill หนึ่งเอวันหนึ่งสองสามสี่อ่านอนพื้นนอนพื้นก็เตะกาชาคอเสื้อขึ้นมา ย่ำลงพื้นแล้วก็ follow skill สองต่อเอวันหนึ่งสองสามย่ำกระหม่อมโชว์งัด skill สี่อีกทีหนึ่งว้ายขึ้นมาชมวิวสักหน่อยแล้วลงไปอีกครั้งหนึ่ง ย่ำอีกทีโอ้ยไม่โดน เอาโดนงัดคืนว่ะ <laughs> เหี้ยโดนแหลกดองงัดคืนเมื่อกี้โอ้โห เจ็บอยู่เตะไม่โดนส่งแล้วหน้านี่ไงไม่ไปดูคลิปของZEZZER เขาสอนเตะอยู่นะนี่ไง เป็นยังไงนี่เตะแบบนี้มันถึงจะเรียกว่าเตะครับผม finisher ไปหนึ่งทีโอ้โหอะไรจะตึงขนาดนี้ครับเนี่ยมาผมไปกันต่อครับผมจังหวะนี้พ่อหนุ่มเสื้อดำว่ายังไงครับผมโดนงัด skill หนึ่งก่อนนะผมจังหวะนี้ทุ่มลงพื้นแล้วงัด skill สี่ขึ้นมาโชว์วิวบนฟ้าแล้วก็ลงไปพื้นอีกทีนึงย่ำกระหม่อม skill สามต่อโอ้โหหล่อเทอีกหนึ่งมาครับผมเอ้าอยากได้เหรออยากได้พี่ก็จัดให้ เตะกันเปล่าโอ้ยเตะไม่โดน <laughs> มันแตกก่อนมันแตกก่อนมาเรียบร้อยสิบห้า kill ไหน เอาเหมือนจะแค้นนะไอตัวเมื่อกี้ตีไง skill สามย่ำกระหม่อมงัดขึ้นมาชมวิวบนฟ้าแล้วก็ลงป่งไปพื้นเอ้าหายหายไปไหนอะ วัด อุ้ยโอ้มันเหล็กดอแล้วสวน skill สามคืนเมื่อกี้อ่าแดดอ้อมหลังต่อยหนึ่งต่อยสองตีไงงัด skill สามต่อเตะกันคอโชว์ไปหนึ่งที finisher แบบหล่อๆครับนอนๆสิบเจ็ด kill อ่าเอาเอาเจ้าอีกเหรอฮะแค้นนะเปล่าหน้าแดงๆนะ รู้สึกว่าจะแค้นนะเปล่าน้องเนี่ย เตะ skill สองตามไปครับผม follow หนึ่งสองสาม กด skill สองอีกครั้งหนึ่ง ย่ำกระหม่อมงัด skill สี่เอ้า งัดโดน dummy มันมาเกิดพอดี dummy เมื่อกี้ โอ้โหมันโชคดีไป <laughs> แต่ก็แตกอยู่ดีนะนี่ไง finisher ไปครับผมสิบแปด kill อ่ะไปกันต่อโอ้โหไอ้นี่มันแค้นจัดเลยว่ะน้องนะมันจะเอามันจะเอาปีให้ได้เลยว่ะเอวันหนึ่งสองสามทำกระหม่อมงัด skill สี่ขึ้นไปชมวิวบนฟ้าแล้วก็พาลงมาโขกพื้น easy ไปกันต่อครับผมจังหวะนี้เฮ้ยทำอะไรครับผมอุ้ยเลือด low ซะด้วยงัดขึ้นมาครับผมจังหวะนี้ชมวิวบนฟ้าแล้วก็โขกพื้นอีกทีนึงอ่าเรียบร้อยไปเลยครับผมเรียบร้อยไปกันต่อครับผมยี่สิบ kill มีกระเปล่า ว่าไงหนึ่งสองยำกามอมอุ้ยเหล็กดอสวยดิเอาแดดหน้าต่อยหนึ่งสอง เปิดด้วย skill หนึ่งครับผมจังหวะนี้ แล้วก็ตามด้วยเอ็มมาสี่ครั้งเตะก้านคองัดขึ้นมา finisher ยังหล่อครับโอ้โหเท่เจิดมาครับผม เอาอีกเปล่าเอายังไงแดนหน้ามาทำไมนี่อ่ะ เปิดด้วย skill หนึ่ง งัดขึ้นบนฟ้าผมจังหวะนี้แล้วก็ตามเตะด้วย skill สองงัดกระชากคอเสื้อขึ้นมาเตะซ้ำอีกทีโอ้โหเตะมันจัดนี่ไง finisher แบบหล่อๆครับผม อ่ะ เฮ้ยเฮ้ยอะไรอ่ะเฮ้ยอะไรอ่ะมีออร่าเหรอมีออร่าแล้วไง มีออร่าแล้วจะโหดเท่าพี่เหรอไม่ใช่มันโหดกว่าพี่ได้ยังไง เยี่ยมกระหม่อม skill สามต่อเอวันหนึ่งสองสามนี่เอ้าไม่โดน
Nope.
ไม่เป็นไรครับผมงัด งัดพลาดเอาแดดลงไปก่อนนะผมจังหวะนี้โอ้โดนต่อยขัดอ่าแต่เราต่อยขัดได้เหมือนกันครับผมเรียบร้อย finisher ไปเลยยี่สิบสี่ kill ไปกันต่อครับผมจังหวะนี้ยังไงพ่อหนุ่มเอวันหนึ่งสองสามจับ skill ดึงครับผมจังหวะนี้งัดกระชากคอเสื้อขึ้นมาข้างบนเอมาสี่ครั้งแล้วก็เตะตัดขาด้วย skill สองแดดอ้อมหลังอ้าวไม่โดนไม่เป็นไรครับผม follow skill สองตามด้วย skill สามย่ำกระหม่อมโชว์ไปหนึ่งที finisher ไปเลยครับผมยี่สิบห้า kill มีเปล่านี่อ่ะแดดหน้าต่อยหนึ่งต่อยสองต่อยสามงัด skill สี่กระชากคอเสื้อขึ้นมาบนฟ้าทุบลงพื้นเอมาหนึ่งสองสามย่ำกาหม่อมป้าบเขาให้เป็นยังไง มีก็เปล่าโอ้โห finisher แบบหล่อเท่ครับผม ไปครับผมพ่อหนุ่มพ่อหนุ่มเบคอนว่าไงกระบองเหล็กกระบองเหล็กมันเก่าแล้วตัวใหม่ครับผมมันจะมาสู้ตัวใหม่ได้ยังไงตัวเก่าๆอ่ะนะ กระชากคอเสื้อ skill หนึ่งขึ้นมางัดแล้วก็ทุบลงพื้นเรียบร้อยโอ้โหขนาดยังไม่มีท่า finisher นะเนี่ยยังเท่ขนาดนี้ มา นี่ก็เปล่า เอ้าทำอะไรกันขอพี่แจมด้วยคน เอ้าอะไรวะเนี่ยมันก็จะแจมด้วยเหรอไม่เป็นไรผมงัดกระชากคอเสื้อขึ้นมา skill ติดโขกพื้นไป ไอ้ skill สอง finisher <laughs> ไอ้แม่นยังโหดอะครับผม มีกระเปล่ายี่สิบเก้า kill เฮ้ยเฮ้ยอะไรวะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรฮะฮะอะไรครับผมกาโร่ กาโร่ที่ ulti กากที่สุดในเกมอืมโดนเตะก้านคอไป นี่อะ skill สองงัดกระชากคอเสื้อแล้วก็ทุบลงพื้น follow skill สองตามอีกมาหนึ่งสองสามย่ำกระหม่อมได้เอาสวยนะ งัดกระชากคอเสื้อขึ้นมาบนฟ้าแล้วก็ทุบลงพื้นตามครับผมเอวันหนึ่งสองสามย่ำกระหม่อมเอ้า ถังขยะมาจากไหน อ้าวอ้าวปลามั่วนะมึงอ่ะ ปลามั่วนะจะไปไหนเนี่ยกระชากคอเสื้อ แล้วก็โขกปูนไปเรียบร้อยที่หลังอย่าห้าวจัด ไปครับผม อะไรครับผมอะไรครับ ทำอะไรเมื่อกี้ทำอะไรพี่ไม่ค่อยชอบคนซีเรียสพันเท่าไหร่หรอกนะกระชากคอเสื้อแล้วก็ทุบลงพื้นเอวันหนึ่งสองสามย่ำแล้วก็ งัด skill หนึ่งขึ้นมา เดี๋ยวมาหนึ่งสองสามสี่วิ่ไม่ทันเนี่ยแดนหน้าต่อยได้หนึ่งสองย่ำกามอม skill สองกระชากคอเสื้อขึ้นมาเตะหนึ่งสองสามย่ำกามอม follow อีกทีหนึ่งงัด skill สามตามโอ้โหอย่างมันนะครับพี่จะบอกให้ แต่ต้องเตะให้โดนนะ มาเอ้ยเอ้ยมีตัว low มีตัว low เฮ้ยนี่ไง ไอ้เหี้ยมันโกรธกูแน่เลยกูลาดมันอย่าโกรธพี่นะพี่ทำคลิปนะครับผมนี่ไงมาสามสิบห้า kill ไปกันต่อครับผมอ่าว่ายังไงพ่อหนุ่มว่ายังไงเสื้อสีชมพูงัด skill หนึ่งขึ้นมาเอ็มาหนึ่งสองสามเรียบร้อยไปเลยครับผมจังหวะนี้ไปกันต่อครับผมมีเปล่านี่ยังไงนะเตะกระชากคอเสื้อ skill สองเรียบร้อยลัดแบบตึงๆ สามสิบแปด kill มาไปกันต่อเอ้าเคาน์เตอร์เฉย สั่นกลัวนะสั่นกลัวนะงัด skill หนึ่งครับผมกระชากคอเสื้อขึ้นมาแล้วก็เตะ skill สอง finisher ไปเลยว้ายอะไรมันจะตึงขนาดนี้ครับเนี่ยสี่สิบ kill ไปครับผมนี่ขอพี่ร้านหน่อยอีกหนึ่ง kill อย่าโกรธพี่นะอย่าโกรธพี่พี่ขอร้านหน่อยมาครับผมสิบสอง kill มีหรือเปล่านี่ไงมันเอากรอบรูปมาจากมาจากไหนวะกูเห็นเยอะเลยว่ะเนี่ยกระชากคอเสื้อขึ้นมา skill สี่โขกพื้นไปหนึ่งสองสามย่ำกระหม่อมตองงัด skill หนึ่งตามจังหวะนี้ follow เอ็ม หนึ่งสองสามสี่ตบ skill สองงัดขึ้นมา เอ็ม หนึ่งสองสามย่ำกระหม่อม follow skill สองแล้วก็ตามด้วย skill สามโอ้โห combo อย่างตึงอะครับนี่ครับเปล่ามงคงนะไปกันต่อครับผมนี่ดูเหมือนว่าจะห้าวนะพ่อหนุ่มคนนี้นี่กูนี่แหละห้าวเอ้าออกเกมเฉยเฮ้ยอะไรกันครับเนี่ยเอาหรือเปล่าพ่อหนุ่มมองหน้าทำไมเนี่ยจัดให้หมดทุกคนเนี่ยเตะการคองัด skill สองขึ้นมา follow skill สองตามอีกครั้งหนึ่งเอมาหนึ่งสองสามย่ำกามอมเหรออะไรไม่ ไม่พี่มันบอกว่าไม่พี่เฮ้ยมันรู้จักเราเหรอนี่แดนนะต่อยหนึ่งสองสามย่ำกระหม่อมงัด skill สี่ขึ้นมาแล้วก็โขกพื้นไปมาหนึ่งสองสามย่ำกระหม่อมอีกทีเอามันออกไปก่อนว้ายโดนจับคืนนะผมจังนี้เอาแล้วสวยแล้วครับเอาอีกเปล่าเนี่ยแดนนะต่อยหนึ่งสองนี่ follow skill สอง finisher แบบหล่อเท่เฮ้ยอะไรมันจะเตะแม่นขนาดนี้ครับเนี่ยถ้าใครยังไม่เคยดูคลิปZEZZER ก็อย่าลืมไปดูนะครับมาเฮ้ยเฮ้ยอย่าบอกนะอย่าบอกนะว่าลาด ขอโทษขอโทษพี่ขอโทษจริงๆมาไปกันต่อครับผมนี่อ่ะเฮ้ยว่าไงว่าไงเออเมื่อกี้มันแค้นที่เราลาดมันอ่ะเออเอาหรือเปล่านี่ไงงัดกาซ่าคอเสื้อ โขกพื้นไป แตก ขอ finisher ด้วย นี่เอา kill ครับผมจังหวะนี้ สี่สิบเก้า kill มา kill สุดท้ายครับผม นี่ไงพ่อหนุ่มคนนี้พี่ขอหน่อยผู้โชคดี งัด skill หนึ่งขึ้นมาครับผมเอ็มมาหนึ่งสองสามสี่จะไปไหนเตะ skill สองงัดกระชากคอเสื้อขึ้นมาตบหนึ่งสองสามยำกระหม่อม follow skill สองตามนะงัด skill สี่ครั้งนึงยืนมองหน้าทำไม นี่ไม่ต้องร้องยำสามต่อโอ้ยโคตรมันนี่ไงเรียบร้อยห้าสิบ kill เรามาดูกันว่าห้าสิบ kill นี้เราจะได้ emote อะไรนะผมกดรับไปเลยป้าบเขาให้ ปับมา Take me money หรอ ว้าวโอ้มันเป็น emote นี้นี่เองใครมี emote นี้บ้างครับผมอย่าลืมคอมเมนต์บอกพี่เข้ามาหน่อยนะครับผมพี่รู้สึกว่า emote นี้มันตึงจัดเลยครับผมมาจังหวะนี้ก็เรียบร้อยครับผมถ้าใครชอบวิดีโอนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของพี่ไลด้วยเจอกันใหม่ อี พี หน้าใครอยากดูอะไรก็คอมเมนต์มาได้เลยนะครับผมเดี๋ยวพี่จะจัดให้นะครับผมถ้ามันถูกใจพี่อะนะไปกันแล้วครับผมจังหวะนี้บ๊ายบาย